พ่อแม่หลายคนมักจะบ่นให้ได้ยินกันอยู่บ่อยๆว่า เวลาสอนลูกทำไมจึงมักสอนแล้วไม่เก่งได้ดังใจเหมือนที่คุณพ่อคุณแม่ต้องการ ในพุทธศาสนาท่านแบ่งระดับสติปัญญาของคนโดยเปรียบกับบัว 4 เหล่าด้วยกัน บัวเหล่าที่ 4 เปรียบเสมือนบัวที่จมอยู่ในโคลนตม ระดับสติปัญญาก็ต้องถือว่ามีปัญหา ระดับที่ 3 เปรียบเสมือนบัวที่อยู่ในน้ำแสดงถึงระดับสติปัญญาแบบปานกลาง ส่วนระดับที่ 2 นั้นเปรียบเสมือนบัวที่ปริ่มน้ำแสดงถึงระดับสติปัญญาในระดับเกียรตินิยม บัวเหล่าที่ 1 ก็คือบัวพ้นน้ำ เปรียบเสมือนบุคคลที่มีระดับสติปัญญาเข้าขั้นอัจฉริยะบุคคล ถ้าหากคุณพ่อคุณแม่ สามารถดูลูกตัวเองออกบอกลูกตัวเองได้ ว่าเขามีระดับสติปัญญาอยู่ในขั้นไหนเมื่อเทียบกับบัว 4 เหล่า ในที่สุดก็จะสามารถสอนลูกของตนเองให้เก่งได้ดังใจ